สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับมาเปิดกาชาครับ กาชาฉลอง 9 ปีนะครับ ที่หลายคนรอคอยให้ผมเปิดให้ดูนะครับ <laughs> มาเลยครับ มาเปิดกาชากันนี่คือ ID หลักนะครับ มีอยู่ 900 เพชรนะครับ ไม่ใช่ ID ลง ID รองนะ ID หลักนะครับ กาชา 9 ปีนะครับ ของหนูยามาโตะคู่กับลูฟี่และก็โอเด้นคู่นะครับ เราขอเบิกฤกษ์นะครับ วันนี้ด้วยกาชาฟรีก่อนนะ กาชาฟรีประจำวันนะครับ ซึ่งกาชาฟรีอันนี้ก็มีสิทธิ์ออกเป็นลูฟี่เด็กซาโบฟ้าแล้วก็เอสกลุ่มด้วยเหมือนกันนะครับ มันคือตัวละครฉลองนะมา เปิดฤกษ์ครับวันดีๆ วันที่ดวงดีๆครับ ฉลอง 9 ปีกับ 900 เพชรนะครับ แล้วผมก็เล่นมาอยู่ที่ 1,900 วันนะ วันนี้เลข 9 ครับ มงคลครับ มา เริ่มมาจากกาชาฟรี กาชาฟรีผมไม่ได้หวังอะไรมากมายครับ ผมขอเปิดแค่เป็นการเบิกฤกษ์เฉยๆเนาะ มา กาชาฟรีครับฮูฮูแฟรงกี้ปิเปโปเฟรามี่มิสเตอร์วาลุต โอเคเนาะกาชาฟรีครับช่างมัน เราจะไม่บ่นของฟรีครับเพราะมันคือของฟรีเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องเจอแน่นอนแหละก็คือจะเป็นช่องคลังที่มันเต็ม มันเพิ่มช่องไม่ได้ฮะ <laughs> เมื่อไหร่ลุงมันจะอัปเดตเนี่ยเมื่อไหร่มันจะอัปเดตเพิ่มช่องมาผมมาอยู่ที่ 3,300 ช่องอ่ะ มันเพิ่มไม่ได้แล้วมา กาชาฉลอง 9 ปีนะครับนานๆทีจะเปิดกาชาอัดคลิปเนาะแต่จริงคือผมก็เปิดกาชาประจำอยู่แล้วหลังใหม่อะเปิดทุกกาชาเลย <laughs> แต่ไม่ได้อัดคลิปแต่วันนี้มาครับกาชา 9 ปี ผมขอเปิดตู้ที่ 1 นะครับ และอาจจะมีการเปลี่ยนไป 2 มั่งเนาะ ตู้ 1 ตู้ 2 สลับกันนะครับ เริ่มจากตู้ 1 นะครับมา ลูฟี่ยามาโตะ rate 15% นะครับ แล้วก็โอเด้นคู่นะครับ 5 ดาวใหม่อย่างนามิโรบินอุซบนะครับ แล้วก็ limited ที่ผมอยากจะได้อื่นๆก็จะเป็น limited ของโรบิน limited ของโรเจอร์คู่ แล้วก็ limited ของลูฟี่สีฟ้านะครับ ที่ผมขาดนะ แล้วก็พวกตัวละครฉลองนะครับมาแต่ที่แน่คือ หาลูฟี่กับนูยามาโตะครับคู่กันนะครับมาตัวฉลอง 9 ปีครับ กาชาลูฟี่ก็ต้องออกลูฟี่กับนูยามาโตะแล้วมา แมวมารถไฟมาดาวตกมาพยูนมาครับ แน่นอนครับ ดวงมาแน่นอนครับ 9 ปี 900 เพชร เลข 9นำโชค มาเลยมาเลขการนำโชคกับมาเลยมา limited มาลูฟี่คู่กันดูยามาต่อขอบคุณครับ แดงมาแดงมามา เลขการนำโชคครับ คาวามัสึ เกียวคิมารุ ชิราโฮชิ อาบาโท จำชื่อไม่ได้ โซโลเลโก พุดดิ้งจังนะครับพุดดิ้งจัง โดจิเอเนล แจ็ค แล้วก็11ครับมานำโชควันดีๆมา ว้าว <laughs> มาแล้วครับ ตัวใหม่ก็ตัวแรกครับถึงจะเป็น6ดาวธรรมดาก็เหอะแต่มันคือตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีนะครับ เลลี่คู่กาบันก็มาแล้วครับตัวใหม่ตัวแรกครับเย้ มาเปิดเลิกได้ดีครับตัวใหม่มาแล้ว1ตัว ต่อไปครับครั้งที่2นะครับครั้งนี้ได้6ดาวหรือใบแดงแน่นอนนะครับ แต่ขอเป็น limited นะครับ limited มาเล่า limited นะครับลูฟี่คู่กับนุยามาโตะโอเด้ง คู่นะครับมา วันนี้ดวงดีครับผมมั่นใจนะครับวันนี้ต้องดวงดีครับ มาเลยมา มาเลยมาแดงมาซูเปอร์ซูโก ลูฟี่นุยามาโตะแดงแดงมาแดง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 เข้ามาครับแดงแดงแดงมาใบหนึ่งก็มา โคอาล่านี่ผมยังไม่มีเหรอ ชิโนบุ นามิจัง บารามิ <laughs> คิดชื่อไม่ออกคิดชื่อไม่ทัน ลูฟี่แล้วก็ เรากลุ่มนะครับไม่เอาเรากลุ่มไม่เอา ซันจิ ครักเกอร์11นะครับมา ว้าว นี่ก็ตัวใหม่ครับบ้า โอ้คิลเลอร์นะครับถึงจะเป็น6ดาวธรรมดาแต่ก็เป็นตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีนะครับมา2ครั้งโอเคตัวใหม่2ตัวถือว่าแจ่มมากๆครับ ครั้งที่3นะครับผมขอใช้เคล็ดลับของคนในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าให้พูด อุทานว่าอุ้ยเผลอนะครับ <laughs> อุ้ยเผลอมา โอ้ช่องเต็ม <laughs> อุ้ยช่องเต็มไม่ใช่อุ้ยเผลอเอาใหม่ อุ้ยเผลอนะ อุ้ยเผลอ อุ้ยเผลอ <laughs> อุ้ยเผลอ มา อุ้ยเผลอกดไปแล้ว แม่งโคตรแดงเลย <laughs> มาแดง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 มาไม่แดงเลยไอ้คนที่เดี๋ยวมันแบนแน่ๆ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะครับ ไหนว่าอุ้ยเผลอ อุ้ยเผลอไม่มีใบแดงเลยอุ้ยเผลอ กาวามาเสือนะครับ อ๋ออุ้ยเผลอจริง เผลอซะแบบ พิวเลอร์ โคล่า5ดาวใหม่ก็ได้ OS โคตรเก่านะครับ โอเคครับ5ดาวใหม่ครับตัวแรกนะครับหมานะครับอุ้ยเผลอ <laughs> อุ้ยเผลอทำให้5ดาวใหม่มาเลยครับ แล้วก็11นะครับของอุ้ยเผลอเนี่ยมาหมา ตัว เฮ้ยอันนี้ใหม่ใช่ไหม สีเหลืองปะ โอ้สีเหลืองครับ เฮ้ยเปิดกาชา3ทีได้6ดาวใหม่3ตัวนะถึงจะไม่ใช่ limited ก็ตามแต่มันคือ6ดาวใหม่ที่ผมยังไม่มีนะครับโอเคก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่นะถึงอุ้ยเผลอเนี่ย6ดาวหน้าตู้จะไม่มาแต่อุ้ยเผลอนี่ทำให้6ดาวธรรมดามานะครับ <laughs> ครั้งที่4นะครับอันนี้เขาบอกว่าให้พูดว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> เอาจริงดิโอเคมาหวานเจี๊ยบก็หวานเจี๊ยบ มาหวานเจี๊ยบนะแกโอ้เธอหวานเจี๊ยบ มันแปลมันทำไมมันต้องหวานเจี๊ยบด้วยวะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบมาเลยมา ลูฟี่คู่กันดูยาวมาต่อมา limited มาซูเปอร์ซูโก้ซูเปอร์เข้ามาครับมาเลยซูเปอร์ซูเปอร์เข้ามาครับมา2ใบนะครับมา ซูเปอร์ซูโก้หน้าตู้มา ฉลอง9ปี ฉลอง9ปีดวงดีๆมา มา ช้านานๆช้านานๆช้า โซโล โอ้แมงเก่ามาก โซโลถ้ามาขอเป็นโซโลฉลองได้ไหม เอาไม่เอาร่างเก่าขอเป็นร่างฉลองนะ ลูฟี่กลุ่มนะครับ <laughs> ลูฟี่กลุ่มโอเค ลูฟี่กลุ่ม limited นะครับตัวแรกนะครับก็เอามากินกันเองแหละเพิ่ม อาบินหลักนะครับลูฟี่กลุ่มนะครับ limited แต่ก็มีแล้วล่ะ ลูฟี่นูยามาโตะครับตัวคู่นะครับ9ปีฉลอง9ปี โซโล เมื่อกี้พูดว่าอะไร บอกว่าถ้าเองมาขอเป็นตัวฉลองไม่เอาสีเขียวที่เป็นธรรมดาหรือสีม่วงก็ตามไม่เอาตูไม่เอาตูเอาฉลองเข้าใจไหมโซโล เองนี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ดูดิมาทำไมฮะสองตัวเนี่ยมันเก่าอะนะ ครั้งที่5นะครับ5ครั้งแล้ว ขอย้ายไปกาชาได้ดีไหมเนี่ย เปิด10ครั้งมันก็มีอะไรขอย้ายครับขอย้ายกาชา มาลูฟี่ครับหนูยามาโตะตัวหน้าตู้ตัวเนี้ยนะ9ปีนะ9ปี9ปีนะมา เล่นมาตั้ง 1,900 วัน ใกล้ 2,000 วันแล้วมา ขอให้ที่ผมอดทนเล่นมาตั้งนานนะจนถึง9ปีเนี่ยมันต้องส่งผลให้ความโชคดีตัวละคร9ปีต้องมาแล้ว มา 1,900 วันกับตัว9ปีมันเลข9เหมือนกันมันต้องมาแน่นอนนะมาแดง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 แดงแดงไปดึงแดงแดงไอ้5ดาวก็ได้5ดาวใหม่ก็ได้มา โอ้ ไอหมา <laughs> นี่ แจ็ค5ดาวใหม่ก็ได้ นามิอุซบอะ นามิอุซบใหม่ก็ได้มา มา คิวเลอร์ออกรัวจังวะ11โอ้โห11มึงไม่ได้แดงเลยเหรอ ซันจิครับโอ้ โอ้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 ย ต้องใช้วิธีนี้แล้วครับก็คือว่านึกถึงหน้าอาจารย์แดงนะครับและให้กดแบบ double อาจารย์ครับสิทธิ์รูปอาจารย์นะครับอาจารย์แดงนะครับ double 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 ตัวคู่ มันมา2ตัว double ตัวมาเลยมา ลูฟี่หนูยามาโตะตัวคู่ double อาจารย์แดงขอพรหน่อยอาจารย์ มา double ตัวมาเลยมา มาอาจารย์แดงมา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 แดงอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไหนแดงอะ เอ้ยอาจารย์
仲間になれ。
จานแดงแต่ไม่แดงเลยจาน ไม่เอาละตู้นี้กูไม่เปิดต่อแล้วเอ้ยตู้สองแม่งไม่แดงเลยอ่ะ เนี่ยมา double มา double จานมา double มากูมา ไอ้เวน ไอ้เวน ไม่เปิดแล้วตู้สองโอ้โหเปิดตู้สองสองทีชิบหาย มา ขอกลับสู่ตู้หนึ่งอย่างเดิมจานช่างจานเลยจานจะไปเบิ้ลที่ไหนจานไปเบิ้ลเลยผมไม่เอาแล้วมาขอตั้งมั่นกับดวงตัวเองแล้วมา ไม่เชื่อใครแล้ว สูดหายใจลึกๆ เชื่อมั่นแล้วต้องมีจินตนาการแล้วต้องเพ่งไปที่ตัวละครที่เราอยากได้ แล้วให้กดไป แล้วเพ่งไปที่ลูฟี่คู่กับหนูยามาโตะ ตอนนี้รู้สึกว่าใช้ไสยศาสตร์แล้วมา <laughs> มา คู่ คู่ คู่มา อู้ แม่ง เลวมาก ไม่แดงเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้างี้ผมปิดคลิปเลยได้ไหมเนี่ยคือแม่งรู้สึกว่าแม่งไม่มาแล้วอ่ะ คือไม่ไหวนะถ้าคลิปนี้ไม่ได้ตัวใหม่เพิ่มนี่คือไม่ไหวนะ ไม่เปิดต่อนะ แม่งไอ้9 ปี 9 ปีได้โรบินตัวเดียวไม่เอานะ แล้วแถมเป็นโรบิน5 ดาวด้วยอ่ะ เฮ้ย กูลบเกมทิ้งแม่ง ไอ้เวน ไอ้เวน อ่ะถ้าไม่ออกตัวใหม่นะครับผมเลือกลุงตู่นะ <laughs> ผมเลือกลุงตู่นะลุงปานเจ้าไง ถ้า limited ใหม่ลูฟี่ยังมาตัวไม่มาผมเลือกลุงตู่นะ นี่คือคำขู่ขั้นสูงสุดนะ ไม่มา การลุงตู่นะลุงบานเจ้าไง ขอบคุณครับ มาถ้าไม่ออกนี่ลุงตู่เลยนะ ไอ้คุย ตัวใหม่น่ะ นะลูฟี่ยามาโตะคู่ โอ้ย รอไม่รอ จะเอาตอนนี้ไม่อยากรอแล้วจะเอาตอนนี้หมดไปแล้วครับ400เพชรนะครับ รู้สึกร้อนไหมทำไมมันร้อนถึงว่าอากาศช่วงนี้ใช่ไหม มันร้อนหรือหัวร้อนวะ รู้สึกอากาศร้อนหรือหัวร้อนเนี่ย แต่กูไม่เปิดรายการตู้สองตู้สองมันน่ากลัวไงไม่รู้ หรือเปิดต่อดีวะ ตู้สองมันมีอะไรอ่ะขอดูก่อนนะจำไม่ได้ตู้สองมีอะไร กาชาตู้สองนะครับมันจะมีเป็นอุตะนะครับ ได้อุตะมาก็ดีนะเพราะจะได้มีครบ3ตัวเลยโรเจอร์คู่ผมก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ลูฟี่คู่กับยามาโตะมาอ่ะ ให้โอกาสตู้สองอีกสักหนึ่งทีแล้วกันมา เลข3นำโชคครับเพราะผมคนที่เกิดวันที่3เดือน3นะครับแล้วก็นี่คือครั้งที่3มาเลข3นำโชคครับมา เลข3นำโชคกับตัวละคร9ปีตัวใหม่2ตัวแต่นี่มีแค่1ตัวนี่วะ ยามาโตะคู่กับลูฟี่ตัวคู่ใหม่หนูยามาโตะ มาเลยมาซูเปอร์ซูเก แดงมาแดงแดงมาแดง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  โอ้โห ทำร้ายจิตใจขึ้น เลท 15% เนี่ย5ดาวใหม่5ดาวใหม่มานามิอุซบนามิอุซบ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ โอเด้ง ไม่เอา ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอเด้งมาแล้วมายังไม่ต้องแม่โอเด้ง2ตัวไอชิบหาย ทำไมทำไม ทำไม อันนี้กวนตีนใช่ไหมลุงฮะ คือแบบไอ้เปิดตู้หนึ่งอะที่มีโอเด้งตัวใหม่ไม่ออกตู้สองตัวใหม่โอเด้งไม่มีแต่มีโอเด้งเก่าไม่ออก2ตัวไอ้เวร อันนี้กวนตีนใช่ไหมแต่โอเด้งมาเลยครับโอเด้งมา2ตัว double ตัวครับหมายความว่าครับต่อไป ยามาโตะลูฟี่แม่งมาแน่นอนอ่ะมั่นใจเลยมา โอเด้งมา2ตัวมันเกี่ยวข้องกันอ่ะโอเด้งยามาโตะโอ้โหแม่งต้องมาแน่นอนมา มั่นใจแล้วมามันต้องมาแน่ๆ เปิดเลิกขนาดเนี้ยโอเด้ง2ตัว มา ยามาโตะคู่ ยามาโตะ แม่งคู่จริงด้วยเอ้ยอันนี้มัน ขี้มากลุ่มใช่ไหม โอ้ใช่โอเคก็ขอบคุณครับเคลียร์มากลุ่มนะครับตัว6ดาวฉลองเนาะโอเคโอเคโอเคแต่ไม่โอเคตัวโอเด้งอะ2ตัว โอเคได้เคลียร์มากลุ่มนะครับที่เป็นตัวฉลองนะครับ ผมจะเปิดจนเหลือ300เพชรพอนะและไม่เปิดต่อแล้ว เพราะต้องเผื่อไว้อนาคตหน่อย ไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะมาแต่ตอนเนี้ย ขอร้องอะ <laughs> นะลุงบันนะพระเจ้าบันนะเห็นคนแม่งในกลุ่มเปิดกันโอ้โห ออกรัว3ที2ทีตัวฟรีก็มาอะไรวะ แม่งโคตรไม่ยุติธรรมเลยอะ ผู้เล่นใหม่ออกง่ายเกินผู้เล่นเก่านี่โอ้โหอุตส่าห์เล่นมาตั้ง 1,900 วัน นะ ให้พรผู้เล่นเก่าหน่อยเถอะลุงนะลุงบันนะ ขอร้องละพระเจ้าบันนะเกิดบันนะมาโอ้โหทะเลเงียบสงบสงบ โอ้โหสงบเกิน มาแดงมาแดงมาแดง ขอบคุณครับ มา super score limited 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 ฟรกี้ ฟรัง โอ้ทำไมอากาศมันร้อนจังวะตอนเนี้ย ถ้าไม่ออกนี่ผม ไม่มีอารมณ์เล่นเลยนะเอาตรงๆนะคือแบบดองเพชรมาแม่งตั้งครึ่งปีอะถ้าไม่ออกนี่คือหมดอารมณ์เล่นจริงๆนะ โอ้โห ทองอารามเลย เลท 15% โอ้5ดาวใหม่1ตัว มันโคตร เชี่ย มันโคตรเชี่ย โอ้โห คุรานี่8นะครับ ถ้าไม่ออกนะผมจะไปปลูกผักแล้วหมายถึงเกปลูกผัก วันพีชช่างมันแล้วกูจะไปปลูกผักกูจะไปคลายเครียดไม่ไหวแล้วเครียด แม่งเอ้ย มันมาเหรอนะ คือแบบ limited ออกมาตัวเดียวแถมแม่งซ้ำอ่ะคือตัวอื่นอยู่ไหนอะ limited โคตรเยอะเลยกาชาเนี้ย เฮ้ยโอเด้งก็ได้ <laughs> นะโอเด้งคู่อะ โอเด้งคู่ใหม่อะยามาโตะลูฟี่อะนะแม่งเห็นคนอื่นเปิดโคตรง่ายเลย อะไรวะมันเปิดได้ยังไงกันนะ หรือว่ามันเป็น ID แบบอวยผู้เล่นใหม่เหรอ ผู้เล่นเก่าหรือเปิดแทบตาย กดค้างไว้ ตั้งสมาธิหน้า ลูฟี่ ยามาโต ลูฟี่ มา สุบาสุเกียว แดงมาแดงแดงเข้ามาครับแดงแดงเข้ามาครับแดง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 มา ควีน เอามาดันเต้ ดอนไซ แล้วก็ แบ็กแมน อันนี้ผมยังไม่มีนะครับแบ็กแมนกลุ่มนะครับ โอเคก็พอได้เพราะยังไม่มีแต่ อยากได้ limited หน้าตู้ลูฟี่หนูยามาโต แจ็คไอเวนแจ็คแห่งภาระ คือตู้นี้ไม่มีแจ็คใหม่นะครับมีแค่แจ็คเก่านะแจ็คม่วงไม่มีนะครับ5ดาวใหม่อะไหนอะ เฮ้ย แล้วก็แกโอ้โหแม่งทองอลามเลย โอ้โห คุณรอบสุดท้ายครับสุดท้ายแล้ว ไม่เปิดต่อแล้วไม่ได้ก็คือจบคลิปช่างแม่งไม่ทำละ ไอ้ปลูกผักด้วย ครั้งสุดท้ายครับไม่เปิดต่อแล้วมา สุดท้ายลูฟี่คู่หนูยามาโตะโอ้โหแม่งออกยากกันเหลือเกิน ครั้งที่9 ปีเล่นมา 1,900 วันกับ900เพชรอันนี้คือโคตร9เลยมา9มา และตัวละคร ซ้ำที่เกินมา99ตัวโอ้โหมันโคตรจะ9ทุกอย่าง มาทุกอย่างคือมันลงตัวมากๆ9ปี9วัน900เพชร99ตัว ตัว9ปีมา เลข9สวยๆ สวยๆงามๆจัดมา เต็มๆเบิ่มๆคือลือจัดมา มาจากามา9ปีเลข9สวยๆจัดมา แดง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 เข้ามาครับแดงเข้ามาครับแดงแดงเข้ามาครับแดงแดงเข้ามาครับ แดงเข้ามาครับ แดงขอบคุณครับมา บ้มบ้มจัดมา โคล่า ซันจิ แดงเข้ามาครับมาบ้มบ้มจัดมา บูเลต จัดมา นามิจัง limited มา มาโก้ม่วง มาลิเม ชิลาคุ ลิมิเต9 ปี รออันนี้ฟ้ามั้ง มา9 9 9ถุย ไอโฟเซโซลาบาทำ ไม่9 9ซาสกิ สุดท้ายครับ9 ปี9 ปีตู้ใหม่ ฮูฮูใหม่จริงเว้ยอันนี้กูยังไม่มี จริงครับตัวใหม่ครับฮูฮูผมยังไม่มีครับ ตัวใหม่จริง แม่งไม่หลอกเว้ยตัวใหม่จริงเว้ย ร้อนว่ะ ร้อนจริงเนาะอากาศร้อนจริงเนาะ มันร้อนแค่บ้านผมอะหรือร้อนแค่ผมเองเนี่ย มันร้อนจังวะ มันค้างคาคือแบบอะไรวะ ทีนี้ มา ตั้ง900เพชรอะ900เพชรนะ5 ดาวใหม่ตัวเดียวอะ ก็มันครับมา อันนี้ร้อนจริงนะร้อนมากๆเลยด้วย คือแบบน้ำไม่อุซบไม่ออกเลยอ่ะ5 ดาวดูเด็โรบิน3 ตัว โรบิน3 ตัวอุซบแต่พี่ไปไหน ฮะ โอ้โหพูดถึงนามิมา อุซบมา อุซบ มาอุซบมา5 ดาวมา โอ้ซันจิแม่งโคตรเก่าเลยเวท มา เนี่ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย ไอ้โลเฟ่ โลเฟ่มาแล้วไอ้มาจริงเว้ยไอ้มาแล้ว เข้าเข้า โอ้ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย มาแล้วครับลูฟี่หนูจะมาต่อ ขอบคุณครับ เย้ เย้เย้เย้ มาแล้วอุซบ อุซบ5 ดาว ต่อไปขออุซบมา จะได้ครบ5 ดาวใหม่มา อุซบมา5 ดาวอุซบ อุซบมา <coughs> อุซบ มา ไม่มาละไม่เป็นไรได้เป็น <coughs> เสียงหาย <laughs> โอเค พอ พอครับพอ โอ้ไอ้ถ้าโอเด้งไอ้ช่างมันไม่เปิดแล้วไหมครับไม่เอาแล้วมาแล้วครับ โอเคอย่างน้อยๆเสียไปกี่เพชรวะ เสียไป650เพชร ก็หนักอยู่นะ แต่ช่างมันเพชรเสียไปแล้วช่างมันพอได้ตัวใหม่แล้วคุ้มพอคุ้มแล้ว ได้เป็นโรบินนามิใหม่5ดาวแล้วก็เป็น <coughs> เสียงที่มีพูดแล้ว ไหนวะ เอาจัดเลี้ยงใหม่ก่อนแล้วก็เป็นลูฟี่นะครับคู่กับหนูยามาโตะนะครับทำไมไม่มีวะ ไหนอะ ไหนวะ อะ ผมจัดอะไรไว้อ๋อนี่กูโง่เอง มาครับลูฟี่คู่กับหนูยามาโตะครับมาเลยครับโอเคก็เสียไป650เพชรเนาะก็ถือว่าค่อนข้างจะ ช่างมันเพชรเสร็จแล้วช่างมันเราไม่คิดมากตัวใหม่มาแล้วถ้าไม่มาเนี่ยคือร้อนอันนี้คือมาแล้วขอบคุณครับ <laughs> แต่ ผลประกอบการระหว่างทางเนี่ยคือ limited 2ตัวเองนะแค่2ตัวเองนะก็คือเป็นลูฟี่กลุ่มแล้วก็นามิซ้ำ <laughs> แต่6ดาวใหม่อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ6ดาวแบบโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เพชรช่างมัน เดี๋ยวขอบอกก่อนเลยว่าพรุ่งนี้ผมจะเปิดกาชาอีกครั้งแต่เป็น ID ลอง ID ดองเพชรผมจะเปิดให้ชมกันและผมจะแจก พรุ่งนี้เปิดและแจก 2,000 เพชร แจกแน่นอนกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับดีไหมสวัสดีครับ